มาถึงคุณพ่อนะครับอย่างคุณปีเตอร์คอปดีกว่านะครับซึ่งก่อนนี้โอ้โหเราก็ได้เห็นนะว่าพอเขามีลูกปุ๊บเนี่ยโอ้โหงานแน่นเลย
มันควรจะเป็นกันตั้งนานแล้วล่ะครับ ครับ โอ้นี่แล้วเขาผมมีอีกหนึ่งพรีเซนเตอร์ที่เขาเป็น
ทำไม ครับ
brand ambassador ให้กับมอเตอร์ไซค์ Harley Davidson
อ๋อเหรอ
ก่อนยังเห็น โอ้โห ขี่ฮาร์เลย์หล่อ
โอ้โห
ใส่กางเกงยีน badass ด้วย
อ๋อ Badass นี่คือกางเกงยีนของใครครับได้ข่าวว่าดีมากเลยครับวันนี้
ไม่รู้ของใครรู้แต่ว่าดีจริงๆ
โอ้ยดีนะครับติดตามกันนะครับผม
ใช่ป่ะ
Badass นะครับ
พูดให้มันดีๆ
โอเคตอนนี้ครับมาพูดถึงเรื่องราวของคุณปีเตอร์กันดีกว่านะครับซึ่งตอนนี้ลูกเขาก็อายุ9เดือนแล้วแต่ว่า
ฮะ ครับ ฮะ
บอกเลยว่าเขาก็ยังเห่อไม่ส่างเลยครับ
ครับ
อยากจะเรียกว่าป้าป๋าเบอร์5นะครับป้าป๋าบ้าเห่อจริงครับนี่ขนาดน้องแพนเตอร์นะครับลูกชายคนแรกของคุณพ่อปากกว้างอย่างคุณปีเตอร์คอปเนี่ยอายุเข้า9เดือนแล้วแต่ว่าคุณพ่อขี้เห่อก็ยังดู alert ทุกทีแถมคุณลูกนะครับยังมีแวว hyper เหมือนคุณพ่ออีกด้วยครับก็ยังไม่ทันจะครบขวบนะครับก็ทำท่าว่าจะเดินได้แล้ว
พัฒนาการเร็วมากครับ เป็นเด็กที่ฉลาดมากนะคือพูดคำว่าโอเคตั้งแต่เดือนครึ่งผมมีถ่ายไว้ตอน2เดือนลงอินสตาแกรมของแพนเตอร์ไปแล้วครับ จะมีการคือพูดด้วยไม่ใช่สำเนียงไทยนะครับคือสำเนียงฝรั่งเลยโอเคน่ารักมาก ตั้งแต่6เดือนนี่คือเขาเริ่มคลานแต่ว่าเขาเริ่มเกาะโซฟาแล้วก็เดินในเวลาเดียวกันเลยหมอก็บอกว่าเด็กที่จะนั่งหลังตรงด้วยตัวเองได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ8เดือนแต่แพนเตอร์เนี่ยนั่งหลังตรงได้5เดือน เหนื่อยดีครับ <laughs> ผมก็ทำได้ทุกอย่างอะผมก็อาบน้ำเปลี่ยนผ้าอ้อมอะไรอย่างนี้ได้สบายมากที่กลับมาจากโรงพยาบาลนี่ประมาณก็เป็นเดือนนะครับก็คือทำกันเองทุกอย่างมันก็ไม่ไหวเพราะผมต้องถ่ายละครไปด้วยด้วยการที่จะต้องอ่านบทเป็นภาษาไทยเนี่ยฝรั่งจะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับถือว่ามันเหนื่อย2ต่อคือมันเหนื่อยตลอดเวลาซึ่งเป็นอะไรที่ผมก็ไม่เคยเจอครับบางทีก็รับมือไม่ค่อยไหวอย่างเงี้ยครับก็มีล่วงไปเหมือนกันพอมีแนนนี่มาปุ๊บผมก็สบายขึ้นนะครับก็ดีขึ้นเพราะมีคนช่วยแหละผมโดนไล่ออกไปทำงานพลอยบอกว่าไม่ต้องเลี้ยงลูกหรอกเพราะว่ามีแนนนี่ช่วยอยู่แล้วออกไปทำงานไปหาตังค์เลี้ยงลูก <laughs> อยากมีคนที่สองแล้วครับอยากมีแล้วล่ะคนที่สองนี่ก็อยากได้ลูกสาวแล้วน่าจะเป็นอะไรที่น่ารักไม่ช้าไม่นานนะครับ ผมยิงแม่นอยู่แล้ว <laughs>
น่ารักอะนะ
ยิงแม่นอยู่แล้วคุณปีเตอร์ไม่น่าพลาด
หมายถึงว่ายิงปืนแล้วพี่บอส
ดูจากหน่วยก้านดี
ครับผม